สุดท้ายข่าวลือเป็นจริง ล่าสุดมะปราง โอบเลิกกันแล้ว เล่าปิดฉากอาถรรพ์เจ็ดปีเพราะอะไร ไร้โมเมนต์หวานออกสื่อมาสักพักใหญ่แล้ว จนถูกจับตาความสัมพันธ์ส่อแววสะดุดหรือเปล่าสำหรับคู่รักมาราธอน โอบนิธิและมะปรางอลิสา ที่คบหาดูใจกันมานานกว่า หก ปี แถมยังถูกโยงเป็นคู่รักเสียงดีเลิกเงียบ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดทั้งคู่ยังไม่เคยออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ใดๆ แต่พบว่าในอินสตาแกรมฝ่ายชายมักจะโพสต์ข้อความเศร้าๆบ่อยๆ ล่าสุดมะปรางอลิสาได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการ ไอแบงค์ Diary กับตอนที่ชื่อว่าแก้วมะปราง แชร์กันยับ หนึ่งในนี้มีคนโสดเจออาถรรพ์เจ็ดปี โดยมะปรางยอมรับว่าตอนนี้โสดแล้ว ถามว่าโสดมานานหรือยัง เจ้าตัวบอกสั้นๆว่าพักหนึ่ง หลายเดือนแล้ว ที่เลิกกันเพราะเป็นปัญหาของเราทั้งสองคน พยายามปรับแล้ว แต่สุดท้ายก็เข้ากันไม่ได้ ถามว่าตอนนี้มีคนคุยไหม ก็มีบ้าง เปิดใจคุยได้หมด แต่ยังไม่ถึงขั้นคบกันเป็นแฟน ขอศึกษากันก่อน ยืนยันว่าไม่ได้คุยกับฝรั่งที่เป็นนักแข่งรถอย่างที่ชาวเน็ตเดากัน